ลงไป 2-3 หยดให้มันเห็นสี สมมติว่ามันต้องเกิดจากกรดไปเป็นกลางถูกไหม และในช่วง pH สมมติตอนแรก pH 2ไปเป็น 7เนี่ย ตรงนี้สีเขียว ตรงนี้สีเหลืองสมมตินะ สมมติ เธอก็ดูจากสีไง สีที่เปลี่ยนมันก็วัดอัตราได้ ทำได้แค่นี้ดีสุดแล้ว เพราะมันวัดจากอย่างอื่นไม่ได้ ก๊าซก็ไม่มีอะไรก็ไม่เกิด มวลก็ไม่ลด ก็ต้องใช้จากสีนั่นแหละ ชัดเจนที่สุดนะ ก็ต้องดูอย่างนั้นไปนะครับ อ่ะ ถัดมา 2.3 มองออกไหมต้องวัดจากอะไร สังเกตว่าโมก๊าซมันเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับ โมก๊าซมันเพิ่มจาก2โมเป็น3โม นี่ต้องวัดจาก ความดันหรือปริมาตร จริงๆแล้ววัดจากปริมาตรวัดยาก วัดจากความดันง่าย เพราะว่าถ้าวัดจากความดันเราก็ fix ปริมาตรให้มันปิด แล้วก็คงที่ใช่ไหมครับ พี่ถึงที่ถามว่าสมมติอะตอนแรก2โมเนี่ย ตอนแรกมัน2 ATM ถ้าเกิดปฏิกิริยาหมดเกลี้ยงโดยสมบูรณ์ต้องกลายเป็น3 ATM ถูกไหมครับ ใช่ไหมครับ เราก็ทำในภาชนะปิด แล้วเราก็ต่อเกวัดความดันไว้ เคยเห็นเกวัดความดันไหมครับ เกวัดความดันก็คือผู้ชาย ไม่ใช่ เกวัดความดันคือไอ้ที่เป็นเข็มบอกความดันอ่ะ เคยเป็นปั๊มน้ำมันมาตอนเติมลมยางอ่ะ ที่มีเข็มบอกอันนั่นแหละเขาเรียกว่าเกวัดความดัน ก็ตอนแรกมันจะชี้อยู่ที่2 ATM ถูกไหม มีแบบทั้งดิจิตอลทั้งอนาล็อกมีหมด พอเกิดปฏิกิริยาไปมันก็ต้องขึ้นไปเป็นที่3 ATM ถูกไหมครับ นะ ถ้าเกิดเธอพอดกราฟเทียบกับเวลาจะเป็นไง อันนี้เป็น ATM อ่ะ 1 2 3 ณ จุดเริ่มต้นต้องเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ถูกไหมมันต้องเป็นอย่างนี้ถูกไหมครับแรกๆเพิ่มเร็วหลังๆเพิ่มช้า เนี่ยก็วัดว่าตรงนี้คือเวลา เธอก็วัดได้ว่าเกิดปฏิกิริยาภายในเวลาเท่าไหร่ slope คืออะไร slope คืออัตราไง ใช่ไหม เพราะนี่คือ ความดันของระบบ ความดันที่เปลี่ยนแปลงก็คือวัดเป็นอัตราได้ นั้น slope ของกราฟก็คืออัตรานะ เธอต้องเข้าใจถึงขั้นนี้เลยนะว่า slope คืออะไร กราฟเป็นยังไง ทิศทางกราฟชี้ขึ้นชี้ลงนะครับ เฮ้ย เหลือ2ข้อแล้ว 2ข้อนี้ต้องคิดเองได้แล้ว เพราะ3ข้อแรกเนี่ยมันไม่เหมือนกัน พี่ยกตัวอย่างให้หมดแล้ว 2ข้อหลังเนี่ยใช้หลักการจาก3ข้อแรกได้ ลองออกแบบสิครับว่าถ้าเป็น 2.4 ดูจากอะไรครับ บีม
ดูจากกราฟนะ
ดูจากกราฟทำไงครับนัว
วัดมวลที่ลด
อ๋อนัวที่ลดหรืออะไรครับไอ ถ้าไม่มีเครื่องชั่งก็เหมือนกับข้อ1เป๊ะก็ต่อสายยางกับหลอดฉีดยา ไม่วัดมวลที่ลดก็วัดปริมาตรที่เพิ่มของก๊าซที่เกิดขึ้นได้หมดจากไฮโดรเจนเนี่ยเป็นตัวหลักดูง่ายที่สุดแล้วนะครับ ถัดมาข้อ 2.5 ดูจากอะไรดีครับ ดูได้สองแบบแล้วแต่ ถ้าเหมือนกับข้อเดิมก็คือดูจากก๊าซที่เกิดเหมือนเดิมถูกไหมครับ แต่ตัวนี้ต้องทำใน ตู้ควันทำในฮูดเพราะว่าตัวนี้อันตราย เนาะ ถ้าจะวัดมวลที่ลดลงเนี่ยต้องทำในตู้ควันเลยนะซึ่งมันก็จะ อุปสรรคนิดนึงอ่ะนะตู้ควันมันก็จะเกะกะถูกไหมจะทำอะไรต้องยื่นมือเข้าไปทำข้างในนั้นเราต้องระวัง มีกระจกกั้นอีก <laughs> โอ้ลำบากมาก ถ้าวัดจากซัลเฟอร์ได้ไหม ได้เพราะว่าฝั่งนี้ใสหมดเลยเห็นไหมครับ aqueous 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 แปลว่าใสหมดทุกอันเป็นสารละลาย แต่ฝั่งนี้จะขุ่นขึ้น ถ้าเกิดเป็นปฏิกิริยาที่เกิดความขุ่นขึ้นมาใช้นิยมใช้ทำไงครับ ก็กากบาทไว้บนกระดาษใช่ไหม กากบาทไว้แล้วบีเกอร์วางปุ๊บตอนแรกใสเห็นกากบาทชัดเจน พอมันเริ่มขุ่นมันก็จะเริ่มมองไม่เห็นกากบาทเวลาที่เริ่มมองไม่เห็นกากบาทแล้วเนี่ยก็บันทึกเวลานั้นไปก็ใช้วิธีนี้ก็ได้ใช้การมองเห็น เขาเรียกว่าการโปร่งใสใช่ป่ะพอมันขุ่นมันก็จะไม่โปร่งใสนะ ก็แล้วแต่เราจะออกแบบนะครับพวกนี้เราต้องมีความคิดสร้างสรรค์นิดนึง ถ้าข้อสอบจะออกอาจจะออกว่าอย่างข้อนี้วัดได้ทั้งหลายแบบใช่ไหมครับ ข้อใดไม่สามารถวัดได้ กอไก่วัดมวลที่ลดลงขอไข่วัดปริมาตรก๊าซที่เกิดคอควายวัดจากความใสเป็นขุ่นอ่ะวัดได้หมดเลยงองูวัดจากการนำไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยนำไฟฟ้าได้ไหมลองดูซิ นำไฟฟ้าได้ ข้อนี้วัดจากการนำไฟฟ้าก็ได้เธอดูตอนแรกเป็นกรดเป็น aqueous ใช่ไหมครับ มันต้องนำไฟฟ้าได้ดี ฝั่งโน้น liquid ลูกศรอยู่ไหนวะ เฮ้ยอ๋อลูกศรต้องอยู่ตรงนี้โอ้ไม่ได้ไม่ได้ วัดจากการนำไฟฟ้าไม่ได้เพราะว่ามี aqueous ทั้งสองฝั่งถูกไหม มันก็จะนำได้ทั้งสองฝั่งโอเคเมื่อกี้พี่ก็จะเบิกศรอยู่ตรงนี้ งั้นข้อนี้นำไฟฟ้าไม่ได้ก็ตอบข้ององู วัดจากการนำไฟฟ้าไม่ได้อะไรอย่างนี้ไงครับพอเห็นภาพพอเห็นภาพ ถัดมาหน้าต่อไป มาถึงการคำนวณนิดนึงละ การเขียนอัตรานะครับก็สมการอันเมื่อกี้แหละ เธอต้องรู้ว่า เลขดุลเนี่ยต้องเอามาหารถึงจะกลายเป็นอัตรารวมถูกไหมสมมติว่าพี่บอกว่า R ของปฏิกิริยาเนี่ย R ของ reaction นะครับ นะจะต้องเท่ากับ1/2ของ R อลูมิเนียมถูกไหม เพราะว่าต้องเอาเลขดุลมาหารแต่ต้องติดลบด้วยนะเพราะสารตั้งต้นต้องลดลงเท่ากับลบ1/2 R ของ NaOH เท่ากับ1/6 R ของ น้ำ ทีนี้พอเราเขียนตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เธอก็เขียนต่อไปได้เท่ากับ1/2 R ของโซเดียมอลูมิเนียมไฮดรอกไซด์เท่ากับ1/3 R ของไฮโดรเจนใช่ไหมครับ โอเคเขียนง่ายๆทุกคนเข้าใจแต่พอถึง R ปุ๊บ R คืออะไรต้องระบุนิยามความหมาย R ได้ข้อนี้ ถ้า R คือความเข้มข้นเทียบกับเวลานะข้อนี้ไม่สำเร็จแล้วเพราะว่าอะไร น้ำมีความเข้มข้นไหม ความเข้มข้นน้ำเป็น liquid คงที่ไม่เปลี่ยนอยู่แล้วเธอควรจะเปลี่ยนจากถ้าดูความเหมาะสมแล้ว R ข้อนี้ควรจะเป็น โมลของสารนั้นหารด้วยเวลา ถ้าวัดจากโมลโอเคได้เพราะโมลไม่คงที่หรอกแต่ถ้าความเข้มข้นของ liquid มันคงที่อ่ะ มันวัดไม่ได้ใช่ไหม งั้น R ของข้อนี้ควรจะวัดจากโมลเทียบกับเวลาไม่ควรจะเป็นโมลต่อลิตร ดูความเหมาะสมแต่ละข้อเขียนต่อได้เองนะ ถัดมาข้อ 3.2 ข้อนี้เนี่ย ก็เหมือนเดิมครับ R รวมจะต้องเท่ากับ1/2 R ของ KMnO4 ติดลบด้วยเท่ากับไปเรื่อยๆจนถึงสมมติยกตัวอย่างเป็น เท่ากับ1/5 R ของคลอรีนอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับแล้วก็ไล่ไปนะก็คือเอาเลขดุลมาหารนั่นเอง โอเคนะครับ นี่คือความสัมพันธ์ระหว่างสารแต่ละสารในสมการ งั้นถ้าเกิดเราย้อนกลับเขาบอกอัตราแต่ละตัวมาเราสามารถย้อนไปหาเลขดุลได้ไหมครับ ย้อนได้เพราะว่าอัตราส่วนของอัตราเนี่ยของแต่ละตัวก็จะเป็นสัดส่วนเดียวกับเลขดุลเหมือนกัน ใช่ไหมอันนี้มาดูแนวข้อสอบนิดนึง ด้านล่างข้อ 4 ถ้าความเข้มข้นของสาร A เป็นฟังก์ชันกับเวลาอย่างนี้ อัตราการลดลงของสาร A ทำไงครับก็คือเขาให้หา RA อ่ะ R ของความเข้มข้นของสาร A ทำไง อัตราคือ ก็ A หารด้วยเวลาถูกไหมมันคือการดิฟถูกไหมเรียนแคลคูลัสมาแล้วใช่ไหม ก็คือต้อง d อะไรครับ d ความเข้มข้นของ A by dt ถูกไหม จะต้องดิฟมัน ดิฟที่แบบ t ตรงนี้ได้อะไรครับดิฟค่าคงที่ได้ 0 <laughs> ดิฟลบ 0.6 t กำลัง 1/2 ได้ ตกกำลังมากลายเป็น อ้าวเฮ้ย ลบ 0.3 t กำลังลบ 1/2 เอาไว้ข้างล่าง root t ถูกไหม ดิฟแล้วจะได้กลายเป็นลบ 0.3 หารด้วย square root t ใช่ปะ ดิฟเป็นใช่ไหมครับ ได้นะ มันเรียนในม.6 นี่แคลคูลัสแต่เรียนล่วงหน้ามาแล้วกัน
ก็ เรียนม.5
เอาเรียนม.5 เหรอดีเนาะ พอเรารู้ RA ปั๊บเขาถาม RB ทำไงครับ RB เธอรู้นี่ว่า1/2 RA เท่ากับ RB ใช่ไหมครับ จากตรงเนี้ย RB เท่ากับ1/2 RA ฉะนั้นเนี่ย RB ก็น่าจะเป็น เท่ากับลบ 0.15 ส่วน root t ถูกไหมครับ ก็คือ 1/2 ไปคูณ RA ใช่ปะอัตราของ C เธอก็รู้อีกว่า RC เท่ากับอะไรวะ1/3 RC เท่ากับ1/2 RA อย่างนี้ใช่ไหมครับ ใช่ไหม แต่ว่ามันอยู่คนละฝั่งนะ C มันต้องเป็นบวกแล้วก็เท่ากับอะไรเลย เอา3ย้ายขึ้นไปคูณเป็นเท่าไหร่วะ 0.45 ส่วน square root t ไม่ต้องมีเครื่องหมายลบแล้ว เพราะว่าอะไร C เป็นผลิตภัณฑ์มันต้องมีลบตรงนี้ทีหนึ่งนะ1/3 RC เท่ากับลบ1/2 RA ต้องเป็นอย่างนี้ถูกไหม ก็ได้อย่างนี้ อัตรารวมของปฏิกิริยา ถ้าอัตรารวมเธอก็เอาของตัวที่ได้ดุลเป็น1อ่ะจะได้ไม่ต้องมานั่งหารอะไรถูกไหมก็คือ RB เลยนั่นเอง เครื่องหมายก็ไม่ต้องมีนะอัตรารวมก็เป็นเครื่องหมายไม่มีเครื่องหมายอ่ะนะ ก็เป็น 0.15 ส่วน รูท t ถูกไหมครับ ง่ายไหมครับเรื่องนี้ ถ้าเขาอยากรู้ที่เวลาที่เท่าไหร่เธอก็เอา เวลานั้นไปแทนตรง t ถูกไหมก็ง่ายแล้วข้อนี้